เสียงหน่อยไหม สวัสดีครับ น้าแป๊ะอีซูซุนะครับ วันนี้มาส่งมอบความสุขส่งมอบเอ่อรถ MU-X Active นะฮะให้กับพี่ดิวนะเพื่อนสมาชิกใน MU-X Family Club Thailand นะฮะลำดับครอบครัวที่ สองร้อยสิบสาม นะครับ พี่ดิวนี่เป็น เอฟ ซี ติดตามน้าแป๊ะมา นานหลายเดือนแล้วครับ จากโคราช แต่แกไปทำงานที่ปราจีนบุรี เดี๋ยวพาไปชมรถก่อนนะฮะ ก่อนที่ลูกค้า ก่อนที่พี่ดิวจะนำรถกลับไปที่บ้านนะครับ อันนี้เป็น MU-X Active นะฮะ สีเงินโบฮีเมียน อันนี้ราคาตัวรถอยู่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท แต่อันนี้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมไปนะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้มีสองสีนะฮะ สีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุก อันนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะฮะ เริ่มไฟตัดหมอกใส่ให้นะฮะ ในอยู่ในโปรโมชั่นนะ ไฟตัดหมอก แล้วก็อันนี้ไปทำที่ร้านน้ากมลนะครับ อันนี้เป็นยางเอ่อคิ้วคิ้วของน้ากมลนะฮะ อันนี้ยางยางโตโย่แต่ในโปรโมชั่นนี่เป็นยางนิโต เอส ดี สี่สองศูนย์ อันนี้แม็ก อันนี้แม็กนะครับโปรแม็ก ซี สามเจ็ด หยอดแดงนะฮะ ดำมันเงา นะครับขอบสิบแปดนะฮะ แล้วก็เอ่อโช้คนะฮะ Profender ข้างหน้าปรับระดับได้ สิบหก ระดับนะฮะ อันนี้ไปจัดทรงที่ร้านน้ากมลพร้อมสปริงโหลดชุดของ Profender ตัวนี้สุดยอดแล้วฮะน้าต้องน้าจัดให้ด้วยนะครับน้ากมลนะ by เจ เอ็ม Racing หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลงสองนิ้วนะครับ คิ้วล้อของน้ากมลเหมือนกันนะคิ้วล้อแนบเลย จะพอดีเป๊ะเลยครับ ดำมันเงาตัดกับดำด้านนะครับ อันนี้กระจกมองข้าง อันนี้อยู่ในโปรโมชั่นเหมือนกัน อันนี้ใส่จากตัวตัวท็อปมาใส่เลยนะครับ ปรับพับไฟฟ้าได้ ข้างหลังนะฮะก็ลงสองนิ้วนะฮะ แม็กยางแล้วก็ ซับแข้งนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ซับแข้งนะฮะ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลงสองนิ้วนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ใหม่ของน้านะ by เค เอ็ม Racing เป็นลายเซ็นนะฮะน้ากมลนะครับ น้ากมลอยู่คลองหกธัญบุรีนะครับ มีที่เดียวไม่มีสาขานะครับ ทำไม่ทันแล้วครับ
อันนี้ก็เจ้าของรถนะคะ
พี่เจ้าของรถนะพี่ดิว
เดี๋ยวพาชมรถข้างในนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์ลูกค้ากัน
อ่าเดี๋ยวพาชมรถข้างในนิดนึงแล้วเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่ดิวนะครับ อันนี้นะฮะพร้อม แผงข้างสี่สี่เอ่อปุ่มสวิตช์เนี่ยนะฮะแล้วก็พร้อม ฐานรองเนี่ยนะฮะของตัวท็อปมาใส่เลย อยู่ใน
ใช้งานได้จริงไหมคะ
ใช้งานได้จริงฮะอยู่ในโปรโมชั่น พับอะไรได้เรียบร้อยครับเนี่ยลองดูครับ เออครับได้เลยครับ รุ่นนี้มาไม่มีนะฮะแต่น้าแป๊ะจัดในโปรโมชั่นให้ แล้วก็เบาะนี่เป็นเบาะเอ่อหนังจากโรงงานนะครับ สีเดียวกับ Ultimate นะฮะแล้วก็
อันนี้ลูกค้าเลือกสีได้ใช่ไหม
เลือกสีได้ฮะเป็นดำก็ได้ครีมก็ได้
ใกล้ๆสวยงามนะคะ
เอ่องานประณีตฮะ by Ultimate นะฮะแล้วก็ น้าแป๊ะให้พรมหกปีนะฮะอันนี้ดำได้แดงปูทั้งคันนะครับ อยู่ในโปรโมชั่นเหมือนกัน แล้วก็กล้องบันทึกหน้าพร้อมเนมนะฮะอันนี้น้าแป๊ะก็ให้รถมาไม่มีนะจากฟาร์มนี่มีทุกคันนะฮะพร้อมน้ำมัน หนึ่งพัน บาท จอเป็นจอ Android นะครับ
เก้านิ้ว
เก้านิ้ว ฮะ โรงงานมาไม่มีนะฮะนันไปจัดโปรให้
มัลติฟังก์ชันด้วย
แล้วก็มุม multifunction link กับ เครื่องเครื่อง front เลย ครับนี่ก็ไปใช้งานได้เลยครับครบ แล้วก็ฟิล์มก็ Nano Ceramic by Ultimate อันนี้สี่สิบอันนี้หกสิบอันนี้แปดสิบรอบคัน เห็นไหมฮะดูด้านข้างจะพอดีเลย ชมรถอีกที เดี๋ยวไปคุยกับพี่ดิวหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ดิวครับสวัสดีครับ พี่ดิวเชิญหน่อยครับ หน้ารถเลยกันแหละ วันนี้ดีใจฮะรถมาส่งมอบรถให้พี่ดิว สวัสดีอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี จาก
โคราช
โคราชแต่ไปทำงานที่ปราจีน
เอาไมค์ลูกค้าหน่อยพี่ ไมค์
อ๋อไม่ครับสด รถถูกใจนะครับ
ถูกใจครับสวยมากเลยเนี่ย
อันนี้ตามใบสั่งพี่ดิวเลยนะทำเรียบร้อย
ครับผม
พอดีนะแป๊ะจัดโปรรุ่นนี้ขึ้นมาเหมือนกัน
อันนี้ลูกค้าเจอน้าแป๊ะในไหนคะ
เห็นว่า อยู่ในมิวเอในมิวเอ็กขับแล้ว
เมียแฟมิลี่นะฮะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อกับน้าแป๊ะคะ
ก็มี คนที่เคยออกน้าแป๊ะบอกว่าเออน้าแป๊ะพูดดีและบริการดีแล้วก็โทรมาแนะนำตลอด
พี่พี่แบรนด์ใช่ไหมฮะพี่แบรนด์
นะครับแบรนด์
เอฟ ซี โคราชเหมือนกัน
ครับผม
พี่แบรนด์ก็สีนี้นะฮะ
สีเดียวกัน
สีเดียวกัน
น่าจะรุ่นเดียวกัน
เพิ่งเจอน้าแป๊ะครั้งแรกปะคะ
ครับ
เพิ่งเจอน้าแป๊ะครั้งแรกไหมคะ
เจอครั้งแรกครับเจอก่อนโทรได้ยินแต่เสียงตัวจริงหล่อมากเลยครับ
ชำระเงินก่อนอะไรอย่างนี้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ครับผมชำระเรียบชำระง่ายนะครับมันไม่ต้องกลัว
แล้วแม่จะส่งข่าวเป็นระยะให้ให้พี่แบรนด์รู้ให้ให้พี่ดิวรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ผ่านผ่านแอป ครับ ใช่ใช่
รถเรียบร้อยครับ handmade ครับ
คันนี้รอนานไหมคะพี่
ถ้าเทียบกับที่ผมเคยเจอมานะอันนี้เร็วสุดแล้ว <laughs> แต่คนอื่นสี่เดือนสามเดือนกว่าห้าเดือน อันนี้แป๊บเดียวได้ ก็เนี่ย
อันนี้เป็น Active สีบรอนซ์เงินนะฮะ
ใช่
ของพี่แบรนด์ก็สีนี้เหมือนกัน ถูกใจนะครับ
ถูกใจครับสวยมากเนี่ย
พี่พี่ดิวสั่งนี่เลยนะฮะโปรแม็ก
อ่า
ซี สามเจ็ดดันมันเงาหยอดแดง
อ่าตอนดูในคลิปอ่ะมันไม่ได้สวยนะไม่ได้สวยขนาดนี้พอตัวจริงอ่ะสวยมากเลย
ตัวจริง ตัวจริงสวยนะครับถูกใจนะ
ใช่ใช่
ดีใจครับ
น้าแป๊ะจัดให้อยู่แล้ว
รถถูกใจนะฮะไอ้นี่ก็พับไฟฟ้าได้เรียบร้อยตามที่พี่ที่พี่ดิวต้องการเลย
ใช่ ใช่มันเหมือนเหมือนของของตัวท็อปเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวกลับโคราชเลยป่ะครับ
น่าจะกลับโคราชเลยครับที่เฮีย แต่ว่าเดี๋ยวให้แฟนผมขับกลับ
เออ แต่ทำงานที่ปราจีนใช่ไหมครับ
ผมจะขับ ครับ เดี๋ยวผมก็กลับไปทำงานต่อ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ดิวฝากอะไรไว้กับเพื่อนสมาชิกหน่อยไหมครับ
ครับผมถ้าใครสนใจเรื่อง MU-X นี่ติดต่อน้าแป๊ะได้เลยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ได้ทางไลน์หรือว่า Facebook ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเอ่อรายนี้นาแปลาไปก่อนนะฮะเป็นครอบครัวที่สองร้อยสิบสามนะฮะเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
สองร้อยสิบสามเลยคนนี้ครับผม
แล้วยังไงฝากติดตามด้วยนะน้าแป๊ะมีโปรสำหรับรุ่นนี้เลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะลงให้ทุกคนติดตามแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ น้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะฮะศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สามถ้าน้าแป๊ะตอบช้าต้องขออภัยนะทยอยตอบตอบทุกรายครับยังไงไลฟ์นี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ take care ให้ดูแลตัวเองสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่ดิวขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ เนี่ย
ถูกใจนะฮะ
สวยมากเลยเนี่ย ไอ้
โทษครับ
ครับผม